เออ สบายดี
เออมื้อนี้เฮาสิ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้มีรายการหยังเนี่ย
<laughs> พ่อปานหมอลำเรื่อง
เอาก็ว่าเอฟ
เออแม่นล่ะมื้อนี้
ซี ตัว แม่น
สวัสดี
มีรายการหยัง
ตัว
เอฟ ซี ตัวปฏิบัติพ่อแม่พี่น้อง
เออแม่นล่ะพ่อแม่พี่น้องนั่นล่ะ
เออก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนหั่นล่ะเนาะ
มื้อนี้มื้อนี้เฮามีรายการหยังนี่
มื้อนี้มีรายการเฮ็ดพันปลา
มีรายการพันป่า
เฮ็ดพันปลากับอันนั้นน่ะสิคั่นส้มผักเสี้ยน
โอเค
มื้อนี้เฮ็ดส้มปลาน้อยให้นี่บ่าว
โอ้มีส้มปลาน้อย
ข้อยเฮ็ดส้มปลาน้อยเฮ็ดแล้วเอามาซิมก็ใส่บักเขือนี่คือสิแซ่บ
วันน่ะมะเขือก็อยู่หลังบ้านเด้อนี่นะ
บักเขือก็อยู่หลังบ้าน แต่แซ่บแต่แซ่บ
ผักนี่ก็อยู่หลังบ้าน
เพิ่นเฮ็ดอยู่อันนั้นแม่น
วันน่ะ
ผักกันซื่อ
ผักบุ้งไปตัดแล้วเลย
โอเค
โอ้อันนี้ผักขมสามีเพิ่นเอาให้
เอ่ออันนี้ก็ข้าวต้มข้าวปุ้นอันนี้ตำขิงตำข่าวันนี้
มันบ่แม่น
ข้าวโพดข้าวโพด
เอาข้าวโพด
ข้าวโพดสิเฮ็ดอันนั้น
ใส่กับปลา
อันนี้เป็นผัก
อ๋อ อ๋อผัก
มึงไปเอาอันนั้นก่อนเอาซ้ำผักออกมา
ผัก
พันป่าเนี่ย
เออจะนะผักอันนี้ อันนี้ผักเพิ่นสิเตรียมไว้นะพัน อันนี้ปลาเพิ่นปิ้งไว้แล้ว
ป่า
อันนี้เหลือเหลือตัวหัวมันเด้อ
หัวป่า
เอาไปให้แมว
ไป
เอาไว้ให้แมว
ตัดคลิป
อันนี้ผัก
เจ้านั่นทีเรามาซื้อผักเสียนนะนะสมเสียนนะ
หอมงามงาม
เออเออ
เจ้าหู้ได้ไหนว่าพวกคนขายสมเสียน
เออ
เอ้าพวกเจ้าลงยูทูบผมก็เห็นตัวมาเลย
น่าเห็นบ่
มันว่านะ
เออ
ค่อยมากขนาดผมเคยกินอยู่แคลิฟอร์เนียพวกนี้
แม่นบ่
ไปถามว่าซื้อไปไปกินค่อยยังได้กินนะ
เราเอาจะกลับ
เราเอาน้ำข่อยสองกับเอาน้ำแม่หน้าสองกับ
อ๋อ
ผักผัก
เอาน้ำข่อยคนละ
โอเค
อยู่หลังบ้าน
สอง
โอ้อันนี้สิอ่าสิคั่นแล้วเด้เนาะ
อืม
เออมึงก้างกันไหมใจก้างกันยิ้มใจคักแล้วบ่
มะเขือเฮาบ่ซอยว่าซั่น
เขาซอยแล้วลอยเบิดนี่นี่
โอ้
เอาอย่างใส่นี่ปลาแก้วบักนาวใส่น้ำบ่
โอ้ก็ซาวเรียบร้อยพุ่นน่ะเนาะ
เช้าใส่ก่อนแม่นบ่
ซาวแล้วก็ค่อยบักนาวใส่
ผัก ผักซอย
เพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าคือว่าตำแหลกๆพุ่นนี่น่ะ
ผักซอยนี่มีผักอย่างไรนี่
อัน
อ๋อมีมะกรู
เออมีขิงมีมะเขือมะถั่วหัวสิงไคนะ
อืม
โอเค
มีครบหมด
โอ้มันออร์แกนิกขนาดนั้นได้น่ากินผัก
อันนี้อันอาหาร healthy ได้อาหาร
เพื่อสุขภาพเด้อ
อันน่ะเพื่อสุขภาพ
เป็นบ่แก้วก้างนี่มัน
อืมเฮาก็ได้เบิ่งเอานำ
หยิบออกมาดูนี่ เอาแก้วหยิบออกมา
เพื่อสุขภาพอาหารเพื่อสุขภาพ
ตามีนี่เมาไหว้บ่นี่
จะว่าเว้าเนี่ยเนาะผิด
อืมมันเมาไหว้บ่นี่มันบ่เบิ่งก้าง
จะเศร้าคนวันนี้
ต้องได้เบิ่งก้างคักๆได้
ปลาปิ้งมาเรียบร้อยแล้ว
ใจน้อยเนาะ ใช่ครับ
ใส่มะละผักกับปลาเลย
เอมี่นะมาแล้วเราบ่ฮะเอมี่แล้วเราว่าล่างผักน่ะ ยังบ่แล้วใช่ไหมรอโทรศัพท์ก่อน ถ้าด่าซะดอกมันซาวมันแซ่บ
เออฉะนั้นถ้าเขาออกมาติ
อืม
ล่างสองสามน้ำ ผัก มีแมงอันนั้น ย่ามันมีแมงนะ แมงบิน
เพื่อนนี่เขาโคบหน่อยซ้ำนี่
ฮะ
สิเหียละ
เขาโคบหน่อยนะ
บ่หน่อย
สอนผักเนาะ ผักงามงาม
อืม
เบิ่งส้มปลาน้อย
สุปน้อยตอน เอา เอาไปซีผลิต
กับข้าวเหนียวค่ะ
ฮะ
กับข้าวเหนียว
หาหายากเด้อส้มปลาน้อยนี่
กับข้าวเหนียว เอาทำไมไปกินกับข้าวเหนียว
เอ้า
เอาไม่ป้าอันให้อันนึงมาสาว
แม่นว่า โอ้ยังบ่ได้สุกที่อัน
โอ้ยได้เห็ดบักคักๆนะ
เขากินดีเวลาสมบัติน้อยนะอืม
กินดีว่ะ
อืมกับใส่กับบักเขือเจ้าเห็นบ่นู
โอ้
กัดกับมะเขือ
นี่มะเขือ
กัดใส่กันโอ้สุดใจเลย เอาคือบ่ตำสิคือมันบ่น้อยมันน้อยนะ
ตำสิซะ
เอามาใส่ตำ
เอารอถามเพิ่นกันนะบ่ฮู้ว่าอยู่อยู่ไทยเขาเจ้าเฮ็ดคือกันบ่
ฮะ
อยู่ไทยเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้บ่
หยิบบอกดู
แหนมแหนมปลานะ
ก็เฮ็ดคือกันแต่ เขาจะเฮ็ดเมี่ยงปลาเขาฮ้องเมี่ยง
เมี่ยงปลา
เอ็น
เมี่ยง
โอ
เขาบ่ได้ฮ้องอันนั้นเขาฮ้องเมี่ยงเอาสัง
้ นี่ตักข้าวโพด
เมี่ยงใส่ข้าวโคกนะโอ้ก้างหลายสงสัยแล้ว นั่นตี้นี่
เมาไว้
เมาไว้แล้วตาบ่เห็นหูเก็บ ระวังเด้อต้องได้จบออกดีๆ มัดใจ
ใจเป็นทางหินสามสี่อันเลย
สาวๆขึ้นอยู่นี่ทรงทรงทรงขึ้น ต้องได้ใส่หัวสิงไข่หลายเด้จึงบ่คาว
เด้หัวสิงไข่อันมักถ้วยของเราซอยหมดแล้วนะ ใช่ดี
เนี่ย
อุ้ยมันตดใหญ่โพดตี้นี่
บ่บ่ใส่ข้าวแล้วมันอ่อนเด้สมเฮ็ด
ได้แล้ว แม่นแหละซาวไปซาวมาก็มุ่นแล้ว
ซาวไปซาวมามันมันอ่อนนะ
อ่า
อันอันขาวโคกนี่นะมันอ่อนลงนะ
มันสิยำบ่ได้บ่
ธรรมดาเขาบี้บี้ บี้บี้ใส่
ต่อไป
เอามาซาวใส่กันแล้วค่อยปรุงบ่ปลาแก้ว
อืมซาวเบิดทุกอย่างแล้วค่อยห่อ
ไปจื้อได้บ่อันพวกแคนสัตว์มาเห็นน่ะแซ่บๆเนาะ
อืม อืมซาว
แต่ว่าเขาจะตำบักมุนพุ่นใด
บ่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 เฮ็ด
ตำข้าวโคบนี่คนมุนพุ่นเขาจะเฮ็ด
เอาตัวนี้เป็นแล้วเด้อนี่กินได้แล้วนี่นะ
สมัครเสียนเนี่ย
มีหยังล่ะ
เออสม
ซีมบ่แม่
นี่สมัครเสียน
ซีมเบิ่งนี่นะ
สีเบิ่งอ่ะ ส้มผักเสี้ยน
น้ำเขาน้ำเคิ
อืม
แซ่บอยู่บ่เรา
แซ่บอยู่นะ <laughs> คือคือส้มคือผักเสี้ยนนะเนี่ย มาชิมดูนัวดีไหม
นี่ ป้าสมเด็จ
อืม
แซ่บมีกลิ่นผักเสีย
แซ่บ
แซ่ไว้
นเนาะ
แม่นแล้ว
แต่เช้า
โอ้ก็คั่นแม่แม่วันนี้
มัน
มันนี่ขั้นบ่
เจ้าเจ้าเอาน้ำเกลือใส่แล้วบอกคั่นใส่
อันนี้
เออน้ำเกลือ
น้ำน้ำเลยสั่น
เราใส่น้ำเกลือ
เจ้าอยู่ตู้นะคนนี้เออ
อันนี้
เอานี่นี้ก่อนนี่นะ
สีขันส้มผักเสี้ยน โอ้มื้อนี้
แล้วก็เลือกคน
อืมเราก็เฮ็ดแซ่บอยู่
สิสอนให้เพิ่นเฮ็ดเพราะว่าปีหน้าคันข่อยบ่ได้อยู่แล้วให้สามีเฮ็ดต่อ
สบาย เด้ออาจารย์เพิ่นสิเรียนจากอาจารย์อาจารย์
อืมเป็นอาจารย์สอนเพราะว่าข่อยบ่ได้อยู่ไผเฮ็ดขายพวกเจ้าเด้
อาจารย์ส้มผักเสี้ยน
มีแต่สามีนี่เป็นคนเฮ็ดบาทต่อไปนี่
เออ
ข่อยสิสอนเลาเฮ็ด
มีลูกค้าหลายเด้อลูกค้าประจำ
อืม
โอ้ยหลายเลย จังนั้นก็
ยังว่าถ้าเอานั่นอยู่สิก็โทรมาวานเอ้า
อ่านี่บ่มีลูกค้าโทรมาหาเราเด้อ
อืม เอาละ จะเป็นไผแล้วนี่ ข่อยคือมันเป็นไอ้อินปง
อันนี้คันส้มเสี้ยน
เราใส่อันนั้น
เฮ็ดจังซี่บ่
คันแห้งๆแม่
บ่แม่นสิ
ถุงมืออันใส่ถุงมืออื่นก็บ่บ่มีถุงมือเขียวๆน่ะ
นี่ก็ได้
บ่
คันแห้งๆคันใส่กับน้ำให้เพราะว่าให้น้ำขมมันออก คันแห้งๆโลดแล้วเวลาเจ้าไปเติมน้ำใหม่คันละคันตลอด
เออเฮ็ดจั่งซี้
เจ้าบ่ต้องแบบว่าล้างแล้วล้าได้คันแห้งๆโลดคันให้น้ำให้น้ำขมนะมันออกนะ
จิ้มเอาไว้อุ่นตอนนั้นของข่อยมันเป็น
ความหมาย
แล้วซีมันแซ่บ
แต่มันเป็นแต่กินอยู่ว่ะ
โอ้แซ่บอยู่
ข่อยบ่ได้เฮ็ดแบบป้าสมเฮ็ดบอกไอ้นี่
แม่นบ่
ตอนนั้นข่อยเฮ็ดเอาเองก็แช่น้ำเกลือแล้วก็แล้ว
ว่า
เราบ่คั้นน้ำขมออกมัน
บ่ได้คั้นน้ำขมออกเพราะว่ามันอยากขมมันมันขมบ่
อ๋อ เออมันมันหึนๆหน่อยนึงเออ
บ่ขมนะ
มันหืน
ขมขมมัน
มันแล้วแต่ผู้มักบางคนก็มักหืนเด้
ก็แต่มันมีมีกลิ่นมันมีกลิ่นผักเสี้ยนเด้มันค่อยแซ่บ
เออ
ซีมอีกซินะ
อันนั้นบ่ได้คั้นออกได้หั่นน่ะชิมมึงดูมันเป็นจังได อืม มันเหลือกับไม่ไอ้การกินมึงซีมึงเป็นไง
อืมอันนี้ก็ผัก
มักแบบใดมักแบบนั้นคือมักแบบป้าสมเฮ็ด
โอ้ผักนี่เยอะแยะ
โอ้ผัก
หน้าก้างสามีเจ้าเอาจังได คาคอคนนี่
เจ้าก็ก็ได้เท่าไหร่ไม่พวกเจ้าสาว
ข่อยแฮงสิไป
ตาตาค่อยบ่ดีปานใด
ใช่ป่ะ
คั้นแห้งๆแล้วเจ้าคั้นตุบๆใส่กับน้ำมันนะ
ใช่ป่ะ เอาเอาเอาสูตรเรา
เอาสุดแล้วบ่
เอาสูตรเรา
โอเค
อืม
ขั้นตุบๆจังไดนี่นะข่อยบ่
คั้นแห้งๆคั้นให้น้ำขมมันน่ะออกเราจะเออคั้นใส่น้ำมันน่ะ
ข่อยเบิ่นแห้งแล้วเด้นี่น่ะ
ตามล่างต่างต่างล่างออกไปเลยนะ
โอ
อืม้ อืม
อันนี้กำลัง
มันต้องได้เซาแสบตาได้มันค่อยบ่ขม
training ฝึก มือใหม่
มือใหม่
สอนมือใหม่เฮ็ดเพราะว่าปีหน้าข้อยสิบ่ได้อยู่แล้ว
ใคร ใครดอก ปีหน้าเราสิกลับลาว
รถสิออกแล้ว
ข้อยสิออกแล้วข้อยสิให้น้องสาวเฮ็ดผู้ใดอยากได้ก็แบบว่าเอาเด้อนำผู้นี้
เออ
เออบ่ยากปีหน้าเราลงคลิปเรื่อยๆเออ
สูตรเดียวกันกับข่อยนี่แหละ
อืม
แซ่บคือกัน พอเราสิเป็นคนเฮ็ดแทนข่อยเด้
เออน้องเอาเอาอันน่ะเอาสูตรให้น้องน้องสาว
พอแก้วเฮ็ดบ่ได้ดอกเพราะว่าคั้นบ่ได้
ก็บ่เฮ็ดข่อยเลยถ่ายล่ะ
<laughs>
เออวันนี้เอาเอาไปน้ำทิ่มแล้วเอาน้ำใหม่ใส่บัดนี้
ได้แล้วบ่บัดนี้
ตอนนี้เอาเอาตัว
เอาน้ำไม่ใส่
เออเอาไปเททิ่มแล้วเป่งน้ำใหม่ใส่บัดนี้แล้วมาคั้นอีกบัดนี้นะเห็นบ่น้ำของมันเขียวๆไม่น้ำขมเนี่ย
นี้มาชิม โอเค อันนี้น้ำสองขั้นน้ำสอง
เออ
เออ
น้ำสอง
น้ำน้ำสองขั้นเอาน้ำขมออก
อืมคั้นเอาน้ำขมออกซะก่อนบางคนเขาเจ้าอ่ะนะคันผู้ใดมักน้ำขมอะนะ
เออ
บางคนเขาเจ้าบ่ให้ออกแล้วเขาเจ้าก็โทรมาว่าโอเค บ่ต้องเอาอันนะอันขมๆออกเขาเจ้าบอกนะคั้นเอาโลดบางคนก็บอกแนวนั้น
อืม
พวกเขาเจ้าเดียวเขาเจ้ามักขมสมเลย
อยากจะผมมากเนาะ
พระเจ้ามัก
แล้วแต่ผู้มัก
หวานเป็นลมขมเป็นยาเด้ที่จริงนะที่สิมักขมเด้
อ่างาม pre-order ได้เด้อโทรมาสั่ง
ผักบัวน้อยมันบ่มีเนาะ
โทร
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 มาสั่ง
มาสั่ง
มาสั่งโลดว่ามักขม
เด้อ
ฮะ
คือมักบ่ขม
เอ่อมักน้ำขมบ่ขม
ผักบัวน้อยจะบ่มีหรอ
บ่บ่มีนี่อยู่นี่
ได้บ่
นะนี่เด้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 กำลัง
อ๋อ
ล้างเอานี่เด้
กำลังคั่น
ขั้นอ่า โอเคบ่
อือฮึโอเค
ใครขึ้นแล้วบ่
อ่ากับ adjusting
เอาเดินปันไดนี่เอ้ย
อ๋อ โอเค
adjusting take about a year
ได้ละ บ่
คั้นแห้งๆตัวคั้นให้น้ำ
เออ
ยังบ่ได้หาหมอเทื่อ
ขมมันออกก็ยังว่า
อ๋ อ
It's hard to get in uh specialist นะ
นะฮะผมเพิ่นได้สอบสอบ
ได้แล้วนะออกแล้ว
สอบได้หลายอยู่
ยังเป็นวินเป็นเวียน
พอแล้ว
โอ้
ปลาแก้วย่านน้ำขึ้นออก
ถูกบ่กินอากาศอากาศมันร้อน
Yeah
บ่มันออกแล้วมันบ่แซ่บ
เพราะว่าล้างตัวนั้นเขาย่ามันขมโพด
มันบ่ขม ตัวนี้มันยังบ่ขมขนาดเราบ่
พอใส่สูทยา
ได้
ได้คั่น
บ่อยู่
บ่ขมมาสั่นข้อยมาแปลงใหม่ของเขามีข้อยมาแปลงใหม่ข้อยซิมเขารู้แล้วว่ามันขม
ยา อ่าเอาถ้าเบิ่งน้ำสาม Yeah.
คั่นออกสามเทื่อพุ่น
สามเทื่อ
Yeah.
แล้วว่าเทื่อนี้เช้านี่
ยังยังจะออกหลาย
พีออกก็จะกับพีพีมันออกเลย
อีพี อยู่เพราะว่า มันงามนะ
เออ
สิบ่ได้ตัดจากตอนเลยจะเอาออกเบิดย่างไปแบบตู้
เออพีหนังแล้วก็
เออพี่พี่ออกคั้น
ตู้แจ
อ่าฮะ
งามงาม
Oh wow.
โอ้กาเองก็มือตัวเนาะเจ้าว่าปลาแก้วเนาะ
อ่าสองพันสามเขาเจ้าอันน่ะ
คันน้ำเขียวๆได้แห้งขมหลายจัง
อ่าเป็น number one in the nation
อืม
อืมคันน้ำเขียวจางนี่แปลว่าโอเค
เป็นอ่า
Award
แปลว่าบ่ ได้ขมหลาย
award winning.
เอา uh, yeah
Oh wow.
winning เขาเจ้าให้เป็น number one in the nation
Number one in the nation. Wow.
แต่สวนสัตว์มีอ่า
เอาใส่ระบบอันนี้ปลาแก้ว
Fort Worth นี่
เออ zoo อยู่ Fort Worth ไหนบ่
เออ
yeah
ได้ไปโอ้สาวสามสิบปี
ซอกหาก้านก่อน
โอ้ยเปลี่ยนเลยเลย
Yeah.
เป็นหน้ามือหลังมือเลยเข้าไปไหน
ปลาแก้วอันมื้อโฟจุไลจะ
ฮ้อน บ่
โอ้เรื่องห้องบ่ให้ว่าเลย
มาเฝ้าเงิน
เฮ็ดหยัง
มาเฝ้าเงินให้ข่อยแหน่
โอ้มาเขา
เอามานอนเฝ้าให้ข่อยแหน่เพราะว่าข่อยย้าน
อันนี้น้ำที่สาม
ห่วงเขารู้สึกกระทบอีหยังนะ
เอ้คนเอาผักเข้าไปแล้วตอนนี้
มันบ่หลายโพดว่าพวกเจ้า ฮะ
หลายดอก
เครื่องนี่นะมันบ่หลายโพดว่า
บ่หลายบ่หลายจ้ะ
โอ้
เป็นตาแซ่บเด้บัดนี้เนาะ
เออ
ฮะ กระดาษคือออกมาแท้ บ่ได้ซักแล้วอยากกินของบ่งอีกว่า
โอ้บักบุ้งบ้านประเภทบักหลาย
มาได้ได้เห็นเลย <laughs> อ่าอันนี้ก็มันแล้วแล้วบ่บัดนี้อันอันแหนมปลา
ยังบ่ได้ใส่อันนั้นให้น่ะ
ยังใส่นี่อีกน้ำปลาเป็นนัวอีกวะ
เอ้าก็ใส่น้ำปลาเป็นนัวตัวบัดนี้น่ะ
อืมได้มาแล้วดีสาร
เบิ่งพุ่นโอ้หอยมาลองตองแตงมาอีกแล้วดิ
หิวอาหารนะ
เออโธ่
บ่มีบ่งเสียนั่นแหละ
ของปลอมละบ่มีขาย
โอ้เป็นผัก
โอ้
กระดาษใส่ยังแน่บัดนี้
ขิงข่าใส่ละ
ใส่เรียบร้อยหมดแล้วยังอย่างแน่บัดนี้
โอ้
ก็มีแต่เขาเขาโคบเอามา
น้ำปลาเป็นเขาโคบซะละ
ใส่
ยังยังไม่อีก
โคบซะละ
บ่ใส่ก็ได้
เขาโคบซะเรียบร้อยแล้วนะ
ไก่เจ้าพวก
ขิงข่าหัวสิงไคใส่บัก
พวกไก่
เอาเจ้ามาปรุงใส่เบิดละเอามาปรุงเอาแล้วมาใส่
บักพริก
ปีกไก่
ใส่
โอ้สามีเจ้าบ่ไปซอยพริกน่ะ
พุ่นน่ะมีซุ่มแซวกันเด้อ
กลับออกไปตัวพวก
เก็บพริกมา
เอออันนี้
พวกกินบ่ได้
อันนี้เขียบหมู
เขาบ่มักเผ็ดเขาจ้ำแจ่วบ่ใส่พริกก็ได้
อันนี้เขียบหมู
แม่น
เออแม่นบ่ใส่กัน
บ่ก็ดิ
บีบอกแล้วว่าบีบอกแล้วมามานี่ มาแกนี่พี่ วันนี้เอาเกลือมาสิใส่ในซุปยองสิกุบเป๊ะกุบสิเพ่
เอาเอาหยังใส่เอาเกลือใส่หลังปัดหลังจากปั้นน้ำ
เกลือใส่
อย่าทายแม่มันสิผิดสูตรอันคนสิก๊อปปี้สูตร
ออก
เออ
เออ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง มีปัญญาปลูกผักเสียนได้เห็นก่อน
แม่นแม่น ถึงแม่นเอาไปเฮ็ด
มันปลูกยากหลายบ่ได้ง่าย
ถึงแม่นเอาไปเฮ็ดก็บ่คือผู้สร้างแท้เลย อืม
บ่บ่บ่หวงสูตรได้บ่
ๆสูตรนี้บ่หวง
เออเออ
ขอให้หาหาผักเสียนให้มันได้ก่อน
แม่นแม่น
ปลูกยากหลายอันนี้น้อยนึงก็ได้พากันตัดนั่นน่ะนั่น
เอาเป็นนัวใส่
โอ้สว่าจะได้ใบหนึ่งยอดหนึ่ง
บัด เออ
นี่เด้อแป้งนัวเด้อนี่มีเอา
น้อยๆนึงเลย
เอา
แป้งนัว
เป็นนัว
ใส่เอา
ใส่น้ำ
ใส่โอเค
ใส่แป้งนัวใส่
แป้งนัวใส่น้ำแล้วก็น้ำตาลใส่
น้ำตาล เอามา บ่มีอันนั้นนั่นเลยว่ะบ่มีเป็นบ่วงเป็นสปูนเลยว่าเอาแบบว่า
เจ้ากาเอา
จับ
โอ้กาเอา
ตัว
ยุ้มแล้ว
กาเอา
เจ้ากาตัว
มันน่ะ
เออกาเอาไม่ยังนี่
ขอเอ็กซ์พีเรียนเอากาวตัว
น้ำตาล
น้ำตาลโอ
น้ำตาลอันนี้น่ะ
เมื่อกี้นี่เป็นเงาน้ำตาลมาแล้วนี่เกลือ
้ โอเค
ดันอ่าแล้วละ
กาใส่กันขั้นบัดนี้ขั้นบัดนี้
ขั้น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 
ขั้นมาอีก
ขั้นเนี่ยมันนัวนัวตัวตัวใส่กัน เนี่ยมันหลายขั้นตอนได้บ่ได้ง่ายข่อยตั้งว่าสองสามชั่วโมงพุ่น
อันนี้ อันนี้ต้มต้มน้ำเข่าว่าซั่น
ตัด ต้มน้ำเขาน้ำข้าวเหนียวมันบ่
ฮ้อนๆน้ำ
เออน้ำข้าวเหนียว
ต้มน้ำเขาเยอะต้องใส่อันเกลือ
ข้าวเหนียว
บ่ได้ใส่หยัง
โอ้ที่มันต้มคักต้มแน่เนาะ
เออเอาเกลือใส่ตำหลัง
ต้มขุนสุดรัวของเรา
น้ำเขา
เหนียวตึงเรา เอาได้ละบัดนี้
เอาขั้นต่อไป
ขั้นต่อไปก็สิเอาใส่กับแล้วก็เอาน้ำใส่ท่านตัว
โอ้จะฟ้าว
เอาใส่เอาน้ำใส่นี่สิก่อนเบิ่งสมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสร้างมา
เอาไปจังสั้นมันบ่เข้าน้ำเข้าเนื้อ
ถ้าสร้างมา
ยังไงสั่น
เขาต้องเอาน้ำเข้านี่เซซะก่อน
เออ
มันค่อยสินัวแซ่บโอ้ กินแล้ววันนี้ มันต้องนัวน้ำเขามันค่อยแซ่บสมผักเสียนน่ะ คันบ่นัวน้ำเขามันบ่แซ่บเลย
อันนี้แป้งนัว
บ่น้ำตาล
เอาน้ำตาล
ใส่ทั้งนี่ใส่ทั้งผู้คนนำอีก
มันบ่ฮอดมันก็บ่ได้เด้สิบอก
นี่มีต้องมีวิธีมีวิธีใส่กลับ
เราต้องใส่ ประมาณสามหยุม เห็นบ่ ต้องให้มันมาฮอดหม้องนี้เราใส่น่ะ
บ่บ่ถ้าใส่สิ่งเด้อพี่น้องเด้อกะเอาโลด
บ่ใส่ซิงค์เรากะเอา
เออเพราะว่า
ได้ใส่สองกับ
experience หลายละ
แล้วสาม
ใส่กลับนึง
ให้กาวสิโลดเพราะว่าต้องให้มันมาฮอดเวลาเราใส่น้ำเข้าไปมันค่อยบ่ฟูมนะ
อยู่นี่มานี่เรื่อยตุ้ยเด้อนี่ <laughs> มีแต่อาหารดีๆ จะได้อยู่สองกลับเนาะ
สองกับปลาย ต้องเฮ็ดสามจังซี่ สามอยู่ จะต้องเก็บมาใส่อีกมันสิพอ มันอยากหน่อยใส่อีก เฮ็ดก็กาวโลดกาว่ามันอยู่อยู่หม้องขอกนี่นะ กามันอยู่หม้องขอกโลดนะเวลาเราใส่น้ำเข้าไปมันบ่นั่นน่ะนะ มันสิพอดีโลดนะ บ่ได้ง่ายเลยล้างล้าง
อันนี้ตักน้ำใส่ ยังว่า
ล้างสามน้ำสี่น้ำเลยนะมันก็ล้นมันล้นมันล้น
กันละสิบดอลเนี่ยพี่น้องเอ้ยอย่ามาต่อเพิ่นเด้อ สัวเก็บสัวหาหดน้ำแต่ละมื้อ
ซุมื้อซุมื้อนะเก็บนี่นะคันบ่เก็บซุมื้อนี่ออกดอกบ่บ่ได้ บ่เป็นตะกินเลยมันแข็ง
นี่ว่ามันละ
อย่าต้องได้เก็บคู่มือ
เก็บซุมื้อซุมื้อ
โอ
แต่
้
ใด
ละมือมันออกดอกไปยะเลยนะ
ว่า
มันแปลว่ามันขึ้นมาปั๊มดอกดอกพร้อม
ออกดอกซุมื้อใด
เก็บไว้เก็บไว้
หัวเป็นหยัง
บาบ่ได้เลยเด้
มันบ่ มันบ่คือบ้านเฮาบ่จักอากาศมันติ
อากาศบ่คือกันบ่หรือว่าไงซั่นบ่
ยาสบายก็ว่าบ่เจ้าว่าอันนั้นให้หาบักเสียนเนี่ยมันได้ก่อนว่าอย่าห่วงสูตรนะนะ
แม่นแม่นแม่นผู้
หาบักเสียนเนี่ยมันได้สักก่อน
ว่าง่ายๆ อันนี้ห่อส้มผักเสี้ยนสองสี่หกนี่ผักบุ้งอันนี้ก็ผักบุ้งอันนี้ก็ผักอีก โอ้สมาช้อปปิ้งเด้อมื้อนี้ โอเค เป็นว่าคันส้มผักเสี้ยนเป็นว่าจบรายการ
จบพิธีละ
จบพิธีรายการ เอามีสูตรหน้าสิมาแชร์กันใหม่เนาะเอาเจอกันคลิปหน้า
มีแต่ท่า
บ๊ายบาย